ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องดาวลูกเป็ดนะครับ วันนี้ดาวลูกเป็ดมีข่าวสารด้านอวกาศและเทคโนโลยีมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน องค์การอวกาศยุโรปได้ส่งยานโรเซตตาไปสำรวจดาวหาง 67P
Countdown now. Pad is clear. Go for launch.
ระหว่างปี 2557 ถึงปี 2559 ภารกิจได้สำเร็จลุล่วงไปอย่างงดงาม เป็นยานอวกาศลำแรกที่โคจรรอบดาวหางได้สำเร็จ ปล่อยยานลูกลงไปจอดบนนิวเคลียสของดาวหางได้ ข้อมูลภารกิจนี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์ได้รู้จักดาวหางมากขึ้น มีการค้นพบใหม่ๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับดาวหางดวงนี้ครับ
Stage separation confirmed.
MVac ignition.
และล่าสุดโรเซตตาพบว่าดาวหาง 67P มีแสงเหนือและแสงใต้ แสงเหนือแสงใต้เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้คนแถบใกล้ขั้วโลกคุ้นเคยเป็นอย่างดี มองเห็นเป็นม่านแสงหลากสีลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน พลิ้วไสวไปมาดูสวยงาม แสงเหนือใต้บนโลกเกิดจากอนุภาคประจุไฟฟ้าในลมสุริยะ ถูกสนามแม่เหล็กโลกเบี่ยงเบนให้ไหลไปตามเส้นแรงแม่เหล็ก เมื่อไปถึงบริเวณที่เส้นแรงแม่เหล็กตัดกันกับชั้นบรรยากาศ ซึ่งอยู่บริเวณขั้วโลก ก็จะปะทะกับโมเลกุลและอะตอมในบรรยากาศจนแตกเป็นไอออน ไอออนที่เกิดจากการกระตุ้นจึงเปล่งแสงออกมาหลากสี ปรากฏเป็นม่านแสงเหนือแสงใต้ บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ก็ปรากฏแสงเหนือแสงใต้เหมือนกัน เช่นดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวอังคาร รวมไปถึงดวงจันทร์บริวารของดาวอย่างยูโรปาและแกนิมิสของดาวพฤหัส ภาพตัดของสนามแม่เหล็กโลกกลมสุริยะ พื้นที่สีเหลือง เทาของทางซ้ายของภาพถูกปกป้องและเบี่ยงเบนโดยสนามเข้าขั้วโลกแม่เหล็ก เส้น สีน้ำเงิน
Mains have been deployed.
อิเล็กตรอนในลมสุริยะถูกต้อนให้พุ่งเข้าไปตามเส้นแรงแม่เหล็กเมื่อปะทะเข้ากับชั้นบรรยากาศ ชั้นบนของโลกออกซิเจนไนโตรเจนในบรรยากาศของโลกจะเปล่งโฟตอนออกมาจนดูสว่าง ปรากฏเป็นแสงเหนือและแสงใต้นั่นเองครับ กลไกการเกิดแสงเหนือใต้บนดาวหาง กระแสอิเล็กตรอนในลมสุริยะเข้าใกล้นิวเคลียสดาวหาง จะเร่งความเร็วขึ้นและชนเข้ากับโมเลกุลของแก๊สรอบนิวเคลียสจนแตกเป็นไอออน และเปล่งแสงออกมา แสงเหนือแสงใต้บนดาวหาง 67P มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะเปล่งแสงในช่วงอัลตราไวโอเลตไกลซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็น ค้นพบโดยสเปกโทรกราฟ ชื่ออลิสบนยานโรเซตตา กลไกการเกิดแสงเหนือแสงใต้บนดาวหาง 67P ต่างจากที่เกิดขึ้นบนโลกที่มีสนามแม่เหล็กของโลกเป็นตัวแปรสำคัญ แต่ดาวหางไม่มีสนามแม่เหล็ก อิเล็กตรอนในลมสุริยะจึงไม่ถูกเบี่ยงเบนโดยสนามแม่เหล็ก แต่ถูกเบี่ยงเบนและเร่งความเร็วด้วยสนามไฟฟ้ารอบดาวหางให้โมเลกุลแตกออกเป็นอะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจน และบางส่วนเรืองแสงอัลตราไวโอเลตเป็นกลไกที่คล้ายกับการเกิดบนดวงจันทร์ยูโรปาและแกนิมิดของดาวพฤหัสบดี การที่ไม่มีสนามแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้อง อนุภาคประจุไฟฟ้าในลมสุริยะจึงไม่ถูกกวาดต้อนให้ไหลไปยังบริเวณขั้วแม่เหล็ก หากเรามองรังสีอัลตราไวโอเลตไกลได้ ก็จะมองเห็นเป็นแสงเรืองรองรอบดาวหาง 67P ทั่วทั้งดวง ดังนั้นการเรียกการเรืองแสงบนดาวหางนี้ว่าแสงเหนือใต้ก็ไม่ค่อยถูกนัก เพราะไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ แต่เป็นการเกิดทั้งดวงรอบดาวหางนั่นเองครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างระหว่างแสงเหนือใต้บนดาวหางกับโลกคือ แสงเหนือใต้ของดาวหางเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีลมสุริยะ ต้องรุนแรงระดับพายุ เพียงลมสุริยะระดับปกติ ก็เพียงพอให้เกิดแสงเหนือแสงใต้ได้แล้วครับ เรียกได้ว่าแสงเหนือแสงใต้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากดวงดาวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ นอกระบบสุริยะ หรือว่าจะเป็นดาวหางก็ตาม โดยมีอนุภาคและปัจจัยหลากหลายอย่างแตกต่างกันออกไป
Separation visually confirmed.
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแสงเหนือหรือแสงใต้บนดาวดวงไหนก็ตามแต่ ผมเชื่อว่ามันคือปรากฏการณ์ที่วิเศษมากๆที่เราทุกคนได้ค้นพบกัน และหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ดี และให้ประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดาวลูกเป็ดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ